วันนี้เรามาดูรถไถเอวอ่อน กันนะครับ ประกอบท่อนหน้าชุดท่อนหน้า สำหรับไป ทำซาลี่เอง คนที่อยากได้เซตนี้ก็จะจัดชุดมีเครื่องยนต์ นะครับ ตัวนี้เป็น ET95 เกียร์ เดินหน้านะ2ถอยหลัง1ครับ เกียร์ก็จะมี อุปกรณ์พบคันเกียร์ ครับ1ถอยหลัง1 2ครับ คันเร่ง ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวยกลูกเตะครับใช้เหยียบ เบรกครับ เบรกตัวนี้เราทำ ใส่ให้ใหม่เป็นเบรกไหน เบรกจะตึบกว่า เบรก UD ครับ ตัวบีบเลี้ยวครับซ้ายขวา เราก็จะพ่วงมาทำไว้คู่กันแบบนี้ พวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยบิวครับ จะเซตมาให้ตัวนี้แปลงให้พร้อมใช้เลยตัวนี้ใส่เฟืองใหญ่ให้แล้ว ครับ มาดูยางก็จะเป็น ก้างปลา ดอกสูงครับ กระทะคิ้ว ขอบ16ครับ ใส่น็อตใหญ่ครับน็อต เต็มรู ล้อจะไม่แกว่งครับ จะตรงเที่ยงดี เซตนี้ 45,000 บาทครับ ใครสนใจก็ ทักหรือโทรมาคุยเข้ามาคุยกันได้ครับ